โอเคครับ สวัสดีกันครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Archer สุดแก่คนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ สุดหล่อ เฮียกูเล่นอะไรเนี่ย เออ อ่ะก็เป็นว่า ผมก็ได้ไป take down ในจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย ตัวแล้วนะ จากเห็นทางซ้าย เราก็จะมา อีโว กันเลย แต่ว่าก่อน อีโว ผมขอเปลี่ยน stat แล้วก็ trait สักนิดนึง มันดูกังๆเลย โอเค เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ go อุ๊ย ดีดีดี โอเค ดี จัดว่าสวยอยู่ ส่วน trait trait นี้ผมสุ่มแบบเยอะมากก็คือ บอกได้จังซีเอาเลย โอเค <laughs> ก็ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ สีม่วงเนี่ยก็คือถูๆได้ไทยไป ถึงจะไม่ดีเท่าไอ้สีลุงก็เหอะ ไม่ถึง trait สีลุงนะ เอ่อ อีโว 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 อยู่ไหนวะ เอาอ๋อ ไอ้แก่นี่ เอาโทษครับ นี่ เรียบร้อย ก็ ออร่าก็ฟิงฟุ้งกระลุงกระดิง หัวขาวมาเลย ออร่าสีแดงสีฟ้านะครับ ก็ unique ดี มีสองสี โอเค แสบตาไหม โอเค ปิดละ เอา stat คิวมา แล้วก็ไอ้นี่ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นไอ้ Infinite ให้ดูนะ ว่ามันตียังไงหรือยังไง แต่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่กว่าจะตีแอร์ได้นี่คือต้องเจ็บนิดนึง เจ็บยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในไอ้นี่ Infinite เลย เดี๋ยวผมขอหา quest ก่อน quest Infinite เอ่อ งั้นเราเล่นด่าน Hollow World แล้วกันนะครับ โอเค warp ไป โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ มาอยู่กันที่ map Hollow Wave ยี่สิบ แล้ว ตอนนี้ได้ลง Archer ไปสี่ตัวแล้ว แล้วก็กัดอีก กัดหลังไว้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะขาย Archer ก่อนแล้วกัน ให้เหลือตัวเดียว โอเค สำหรับ skill แรกก็เป็น เอ โอ อี วงไม่กว้างเท่าไหร่ครับ ระยะก็พอใช้ได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ลงมาก็คือใช้พัน พันสามร้อยห้าสิบ ตี เจ็ดพัน เนี่ยประมาณนี้เลย stat ขอบก็คือ stat เอส นะครับ จากที่เห็น อืม ไม่น่ามีอะไร เออ อัพตัน เดี๋ยวผมจะใส่ ใส่แบบไอ้รูปภาพอัพตันว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกแบบ trait reroll ที่ต้องแนะนำควรใช้ อืม ประมาณนั้นแหละ ก็คือตัวเนี้ยลงได้สี่ตัว trait ก็ไม่น่าจะ unique ก็ไม่น่าโหดอะผมว่า พอ unique มันจะโหดเฉพาะตัวที่แบบลงตัวได้น้อย โอเค ขั้นแรก อ่ะ ขั้นแรกก็ตีปกตินะครับ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นละ เนี่ยตี โอเค ท่าสอง ท่าสองเป็นแบบ เอ โอ อี แต่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นแบบแนว linear เส้นตรงครับ แต่ตอนนี้มอนแบบมอนมาโค้งก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ต้องวางแถวๆเนี้ยถึงจะคุ้ม ตีเป็นเส้นตรง เหมือนจะเป็นปลาแบบปลาลูกข่าง ไม่เดี๋ยวผมวางตรงนี้ดีกว่า อ่ะ ปลาลูกข่างลงไป แบบนี้ครับ สวยๆเลย ชิบหายแล้ว โอเค อือฮึ ขั้นต่อไปครับ Trans Ansas แปลว่าอะไรไม่รู้ ก็คือ เดี๋ยวอัพให้ดู จากลูกข่างนะ อ่า ลูกข่าง โอเค โอ้โห โอ้โห หมุน ลูกข่างแบบหมุนตอนนี้ แล้วก็ตีเรื่อยๆ เอล อี ครับ ก็ตี บับ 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 เท่าที่ดูน่าจะกี่ฮิตวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกถึงเจ็ด เจ็ดฮิตครับ อืม โอเค เรามาอัพต่อไป จะบอกว่า Archer เนี่ย เออ ตีแอร์ได้ตอนอัพเวลแปดนะ ตอนเลขอันเนี้ยเป็นแปด คือ skill ต่อไปนั่นเอง เนี่ย skill เนี่ย Color Block The Fake Spirit Sword ได้หลังจากไอ้นี่ Evo อัพไปเลย โอ้โห แป๊บนึงนะ ผมไม่เห็นมันทำอะไร ฮะ ใช้ดาบ ใช้ดาบเป็นไอ้นี่เหรอ เหมือนธนูปะ โอ้เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนดาบ เปลี่ยนดาบไอ้เนี่ยเป็นธนู ใช่ เปลี่ยนเป็นธนูแบบธนูสว่าน แล้วก็ยิงครับ ประมาณนี้เลย อัพตันก็คือ damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมบับกิฟฟินแล้วกัน กิฟฟิน เงินน่าจะพอนะครับ เงินเยอะมากเลย ดองไว้ เอาเออร์วินไปกิน เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้า เจ็ดสอง ได้แล้วมั้ง เก้าสี่ อีกหกเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณนี้ละ โอเค ร้อยเก้าเลย เป็นไงล่ะ damage เพิ่มขึ้นมาคูณสองครับ แต่ถ้าผมใส่ buff เออร์วิน damage มันจะแบบ base อะ ก็น่าจะประมาณห้าแสนผมว่า โอเค snap ปึ๊บ ใส่เออร์วินละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ buff เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ดูจาก damage ห้าแสน โอเค buff ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ห้าแสนสองหมื่นแปดพันครับ อืม ถือว่าใช้ได้ไหม ผมก็ว่า อ่า เอาตามตรง damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้น ไม่แรงเท่าพวก Lancer หรือเปล่า เออ พวกนั้นอะ เพราะว่า รู้สึกผมจะทำคลิปไป Lancer ตีประมาณสี่แสนห้าแสนเลยนะ แต่พูดถึงยังไม่ buff พวกเออร์วิน แต่ไม่รู้ buff กิฟฟินไหมนะ แต่นี้ผม buff buff แบบเต็มสุด ได้แค่นี้ อืม ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ติด meta น่าจะเป็นเพราะ damage นี่แหละ แถมไอ มันอันนี้ไอตัวเนี้ยมันดีเฉพาะ range ครับ range เนี่ยมันกว้างสี่ห้า ถ้าจะพูดดียังไงก็คือดีต่อ late game กว่าจะตีแอร์ได้ก็ เยอะกว่ากิลกาเมสครับ ใช้ค่า up เยอะกว่า เออ ใส่เพิ่ม เอาให้แบบบึ้มบัมซัมเบ้ อ่ะสามตัว อีกตัวหนึ่งไม่รู้ได้ไหมอ่ะไม่ได้ อ่ะยิงดิ ก็คือมอนไม่ได้ออกอะครับ คูม อย่า <laughs> มอน มอนไม่ได้ออกจริง ตูม ตูม อืม ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าพูดตามตรงเล่นแมปไหนโหดก็ ถ้าให้ผมบอกนะ น่าจะ มันโหดเฉพาะสายอะ ทัวร์นาเมนต์ก็น่าจะโหด โหดเฉพาะทางเนี่ย แต่อย่า อย่าเอาเป็นตัวตีบินเลยดีกว่า ก็ แนะนำให้เล่นเป็นไอ้นี่ดีกว่า Infinite นี่น่าจะกาก น่าจะเล่นเป็นแบบพวก Story Mode หรือโหมดแบบ โหมด สิบห้า wave ยี่สิบ wave อะครับ น่าจะดี แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าตัวอื่นนะครับ ผมว่าสำหรับความคิดผมนะ โอเค บึมอะบึมอะแต่ผมว่าเอฟเฟกต์สวยดี เอฟเฟกต์สีแดงกับสีฟ้า อืม ก็จะมีเท่านี้แหละครับก็ เออสำหรับ เออถ้าผมพูดผิดประการใด หรือข้อมูลไม่ตรงประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันสุดท้ายก็เป็น เอ โอ อี วงกลม อืม แบบนี้เลย ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาน้อย จุบุจุบุไปละ โอเค